สบายดี พบกับสอง TAYBANHAO เด้อ
บ่ได้กดไลค์กดแชร์
คือว่าสี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้เจอเดียวนะ นายทีมงานทำมื้อนี้น่ะ เฮ็ดเมนูนี้หยังกิน
ครบทีมมื้อนี้น่ะ
เมนูหยัง
ไก่น้อย
ไก่น้อยเถอะมื้อนี้ทีมงานนี่จะเฮ็ด ลาบนกวะ
ลาบนกลาบนก
ลาบนกเนาะ คักๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตอนนี้กำลัง ลุกขนอยู่นี่
อนามัยอนามัยอัน
ทีมงานน่ะ
ทางนอกมัน
เด้อเอา ถ้าได้มากดแชร์กดไลค์กดแชร์เด้อติดตาม
นกเรียกเลยเด้อนี่นะ
แล้วไปเบิ่งขั้นตอนนำกันเด้อพี่น้องไป
ฟ้าเลย บ่ได้ทำลายสัตว์ป่า
ก่อนจิ้ม
นี่ทีมงาน
จิ้ม
นกนี่นะ
นกขนนกเนาะ
ขนนกเกียมมามื้อแลงเฮ็ดลาบ
เฮ็ดลาบวะ ลาบลาบนกวะ
ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ขั้นตอน
นี่สิ
ลาบนกใส่โอ้มันกินมาเลย
สิแซ่บสินัวจั่งใดก็ติดตามช่วยกัน
อืม คักๆได้พี่น้องเด้อ
มีวิธีการแนวใดเฮ็ด อันนี้
ขั้นตอน
เซฟอันนี้ก็เซฟ อันนี้คู่มือ
นี่นี่ว่าเซฟ
ผู้ช่วยอันนี้นะ
ผู้ช่วยเซฟเนาะ
อ่าผู้ช่วย
โอ้มันกินมากนั่นมาให้
อืมโอเคโอเคติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลยยิง
ตอนนี้กำลังคั่ว
หัวนกเฮ้ย
ขี้มันเอาไว้ไหน
คั่วเด้
ขี้นี่น่ะ
แบบคั่วนะเออมันแบบคั่วอันเครื่องเนื้อมันออกอันเดิน เป็นอาวุธลับมันอยู่ในนะเอาเรื่องออก
ขี้กับขี้นี่
คั่วคักๆนี่นะ
เพิ่นให้
นี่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 โอ
มานกกับ้พุง
นี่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 กำลังกำลังเอาขี้มันออกนี่
หัวเนี่ยเอาขี้มันออก
ใส่ แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าใส่
ใส่ขี้ ใส่ขี้
แต่เวียงเอิ้นว่าคั่ว เฮ็ดหยังนี่
ว่าลนขนนก
โอ้
เจ็บเอ็นลาบ เพื่อ อนามัยสะอาดสะอาด
ล่นให้มันออกขนตึมเนาะ นี่
นอนเอ็น
เดี๋ยวให้มันเกลี่ยให้มันสะอาดนะ
อนามัยสะอาดสะอาดอนามัยขน
อืม ฟักนก ลาบนกเออ เดี๋ยวฟัก ฟักแล้วก็มาคั่วครับนี่นะ นี่ ลาบนก คักเลย นี่ กำลังคั่ว คั่วมันสุก คักๆพี่น้อง ขั้นตอนแต่งนี่นี่นะต้องไปคั่วคักๆอาหารการกินมันจะคักๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อยมังทั่วสลาบอันนี้
แมนตำตำ
นี่ลาบ
ใส่ลาบนก
เห็ดลาบนก เครื่องหอมมันเสือเนาะ
เครื่องซุ่ม
เสือเลยสุดยอดเลยเนาะคักๆพี่น้อง แล้ว อีกเมนูนึงเป็นเมนู เอาะปานี่นะ เอาะปาธรรมศาสตร์เท่านี้แหละคักๆแซ่บๆพี่น้อง นี่มันต้มน้ำเฮ็ดน้ำเสื้อลาบอันนี้ เพื่อให้มีน้ำสดเลยนี่ต้มอันขัวมันแล้วก็ต้มนี่นะ คักๆพี่น้อง นี่ให้ยังนี่
ตำ ตำมันน่ะสิ้นตัวนู้น
อ๋อ
เฮ็ดเกมเฮ็ดลาบตำมันมุน
ตามให้มันนุ่มๆคักๆเนาะโอ้
เออ คือว่าแต่มันนุ่มมันกลางกรุง
อ่า อันนี้บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อ ถ้าเด้อจะเฮ็ดก็เฮ็ดนำเด้อ <laughs> รูปแบบแต่ละวิธีนี่มันต่างเดียวการแต่งเมนูนี่เนาะ แต่ละของเขตถือว่าแต่บ้านเฮาเฮ็ดรูปแบบนี้ คักๆพี่น้อง เอ้ยหนึ่งเมนู เอาะปานี่นะ นี่คักๆ เอาะปาธรรมศาสตร์เท่านี้ล่ะแซ่บๆพี่น้องเด้อ คักๆพี่น้องอาหารมื้อนี้สุดยอดเลย
สะอาด
มาเอาปลามาดิ
เออ
โอ้
เอาว่าปลาสิ้นเหลืองอันนี้แต่ว่าคือว่าเสื้อนี่เราว่าขาว
<laughs> ปลาสิ้นเหลืองแต่บ่เหลืองเนาะ โอเค คักๆพี่น้อง นี่มันเกมเครื่องหอม เสื้อลามนกคักๆหอมนี่สุดๆลายเนี่ยหอม คักๆพี่น้องเด้อ
จากกินเตอร์เด้อกินเตอร์ จำว่ากินเตอร์
เจ้าเจ้าคิงเจอร์นี่เนาะ
กินเตอร์ ดำพักเมือก
จำพักเมือกกับมะเขือ
เกลือ
นี่
นี่เมนู
นี่ผักเมือกอันนี้นะ นี่ นี่นะมะเขือนี่นะ
เมนู
จำ มะเขือนี่ล่ะเนี่ยเจ้านี่
เจ้า
เจ้าคิงเคอร์เจ้าคิงเจอร์แต่บ้านเฮาเอิ้นนะ
ผักใจ
เอา นี่เก็บปรุงแล้วขั้นตอนเฮานะ นี่เครื่องหอมลงแล้วบาดนี้ ชวดชวดชวดพี่น้อง
เอามาเลย
นี่ คัก นี่คักบาดนี้ ไปใส่ อาหารบ้านเฮา ลาบนกพี่น้อง
เป็นนัวจ้ะ
แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ คักๆพี่น้องเกลือใส่
โอ้บางนาว
น้ำปลาเห็ด คักๆพี่น้อง โอ้ สุดยอดแซ่บๆนำกันได้พี่น้องนี่ซอยมะนาวใส่เด้
ข้าวคั่วมีเหรอ
บีบใส่บัดนี้
ข้าวคั่ว
คักๆพี่น้อง
โอ้
นี่นี่ข้าวคั่วใส่เด้โอ้สุดยอดสุดยอด
คนไปเลย
อาหารบ้านเฮาลาบนกนี่คักๆบัดนี้
ข้าวไปเก็บ
ลาบนกเฮาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องจังได
ข้าวอยู่ดีแต่แซ่บ
สุดยอดสุดยอดเนาะนี่เป็นเมนูเอาะปานี่นะคักๆพี่น้องนี่สุดยอดแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนี่อาหารบ้านเฮา
ธรรมชาติ
ร้านเนี่ยเน้นน่ะหลาย
ลาบผักกับครบสูตร
กับเงินการ
สุดยอดเด้ทีมงานกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อนี่ครับพี่น้องลาบตะนกแจ่วกินเอาสู้เป็นดวงใจ
ยาวคนเองเหรอคนเหรอ
นี่นะ
นี่แม่เจ้าที่จ้างคนมันต้องรู้เลยตั้งแค่สองฟังคุณการทำการมั่นเลย
หลาย
เปิดเปิดครับ เปิดไหม ตัวเลขหนึ่ง มัวมัว แจ๊ะแจ๊ะ
Quá ngon.
หัวปีอ่ะ หัวปี
เอาไป ตกไป น้ำเป็นน้ำมัดนี่
หวานออก
เอา ไว้เขา
สุดยอดเลยอาหารเรา ลาบนก เอาะปา
เดี๋ยวไป
เจ้ากินเจอจำมะเขือ จำผักนา เมือก นี่ของกินเก้าเนี่ย หลาย
เอา
เอามา
ธรรมชาติลูกสุย
เลยเอาเยอะ เลยเยอะ
เนี่ยเอาเองเนาะ มีผักเอาเอง
สุดยอดวันนี้นะ อาหารในหัวยอมรับ มีลาบนก เอาะปา เจียวขิงเคอจำมะเขือ จำฟักเมือกเลย TAYBANHAO ว่านะ แซ่บๆสุดยอด เอา ท่านได้มาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เด้อติดตาม ช่อง TAYBANHAO เพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
ผมน้อย หาดีกว่า